วิธีเขียนใบมอบอำนาจไปประเมินที่ดินนะคะ ใบมอบอำนาจตัวนี้นะคะเป็นทจุดดจุดสองหนึ่งนะคะ อันนี้สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมที่ดินแล้วก็ปริ้นออกมาได้นะคะ ก็จะมีด้านหน้านะคะและด้านหลังในแผ่นเดียวกันแบบนี้นะคะอ่าเราจะมาแชร์วิธีการเขียนนะคะ ข้อมูลที่ดินนะคะตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเลขระวางนะคะ เลขที่ดินหน้าสำรวจจะอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ เขาจะเขียนไว้เลยค่ะว่าระวางแล้วก็ต่อด้วยเลข แล้วก็เอาเลขตรงนั้นนะคะ หลังคำว่าระวางเนี่ยมาใส่นะคะ ก็จะเป็นเลขสี่ตัว แล้วก็ตัวภาษาอังกฤษตัว ไอ อะค่ะ สามตัวเรียงกัน แล้วก็ตัวเลขอีกสี่ตัว ก็คือเลขระวางนะคะ จะยาวหน่อยเนาะ ต่อมาเลขที่ดินหน้าสำรวจก็จะอยู่ถัดลงมา อ่า ส่วนโฉนดที่ดินเลขที่นะคะ จะอยู่ด้านขวามือบนนะคะ แล้วตำบลก็จะเป็นตำบลที่อยู่ในโฉนดนะคะ อ่า หน้าโฉนดเนาะ อำเภอจังหวัดนะคะ ส่วนเรื่องเนี่ย อันนี้แนะนำให้ไปที่กรมที่ดินนะคะ เพราะว่ารถ อ่า ไม่แน่ใจว่าแต่ละอำเภอเนี่ย เขาจะเขียนเหมือนกันไหม แต่น่าจะเหมือนกัน แต่ว่าเขามีแบบฟอร์มให้เราอยู่แล้วค่ะ เขาจะให้เราเขียนนะคะ ตามนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นคำว่าเรื่องนะคะ ให้เว้นวรรคไว้เนาะ กับคำว่าเป็นผู้มีอำนาจจัดการก็ให้เว้นไว้ เขาจะมีแบบให้เราเขียนนะคะ ถ้าใครไม่เป็นเลย ไม่แน่ใจเนี่ย ให้ไปที่กรมที่ดินนะคะ ถือใบเปล่าๆเนี่ย หรือจะไปเอาใบเนี่ย ที่กรมที่ดินก็ได้ เขาก็มีแจกให้นะคะ อ่า เราก็ อ่า ขอแบบฟอร์มเขา เขาก็จะให้แบบฟอร์มมาเขียนนะคะ แต่ถ้าใครมีที่บ้านหรือว่าปริ้นมาได้เนี่ย เราเขียนตรงนี้ไปนะคะ อ่า แล้วเราก็ไปถึงที่นั่นมันก็จะรวดเร็วมากนะคะ ต่อมาเขียนที่ค่ะ สมมุติว่าเราเขียนคืนนี้นะคะ คืนนี้เนาะ เขียนที่บ้านค่ะ ก็ใส่ไปเลยเขียนที่ เขียนว่าบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ห้า ตำบล อำเภอนะ ถ้าใส่จังหวัดได้ก็ใส่ ถ้าใส่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่พอเนาะ แล้ววันที่ วันที่จะใส่ อ่า ใส่สมมุติว่าเราไปวันพรุ่งนี้เช้าเนาะ ก็ใส่เป็นวันที่ของวันพรุ่งนี้ก็ได้ เดือนปัจจุบัน พุทธศักราชปัจจุบันเนาะ ต่อมานะคะ โดยหนังสือฉบับนี้ ข้าพเจ้า ตัวนี้จะเป็นของเจ้าของโฉนดนะคะ ชื่อ ชื่อตามเจ้าของโฉนด สมมุติว่า อ่า ชื่อพ่อรถนะ ก็พ่อรถ เอ่อ รถก็สามารถใส่ชื่อพ่อรถตรงนี้ รถสามารถเขียนชื่อพ่อได้นะคะ แต่ตรงเนี้ยต้องให้พ่อเซ็นนะ ส่วนอื่นเนี่ยเราเขียนได้ เขียนสมมุติว่าพ่อเขียนหนังสือไม่เป็นอย่างเงี้ย อ่า เขียนไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เราเป็นคนเขียนให้แล้วให้พ่อเป็นลายมือพ่อคือช่องผู้มอบอำนาจตรงนี้นะคะ ส่วนอื่นเราเขียนได้เนาะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นนายหรือว่านางอะไรใส่ไปนะคะ เจ้าของโฉนด เจ้าของที่ดินเนาะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนก็ของ เจ้าของที่ดินเนาะ ในที่นี้ก็จะเป็นของพ่อรถ แล้วก็อายุของท่านนะคะ เชื้อชาติ สัญชาติไทยเนาะ บิดาชื่อก็คือบิดาของคุณพ่อนะคะ บิดาของ เอ่อ เจ้าของโฉนดเนาะ อ่า อันนี้มารดาก็เป็นมารดาของพ่อรถเนาะ บ้านเลขที่ก็คือบ้านเลขที่ตามที่พ่ออยู่เลยนะคะ ตามบัตรประชาชนใส่ไปได้เลยนะคะ ตำบลอำเภอจังหวัดเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อนะคะ ของ เอ่อ เจ้าของโฉนดนะคะ เจ้าของที่ดินเนาะ ได้มอบอำนาจให้นะคะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็น อ่า พ่อมอบอำนาจให้รถเนาะ ก็จะเป็นชื่อรถนะคะ คือเจ้าของตรงข้างบนเนี่ยจะเป็นของเจ้าของเนาะ เจ้าของโฉนด ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น อ่า ของผู้ที่ได้รับมอบนะคะ อันนี้รถได้รับมอบจากพ่อเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อรถนะคะ นางสาวนะคะ แล้วก็นามสกุลเนาะ เลขบัตรประชาชนก็จะเป็นของผู้ที่ได้รับมอบก็คือลูกสาวก็คือรถนั่นเองนะคะ อายุของรถ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย บิดา บิดาก็จะเป็นชื่อของพ่อนะคะ อ่า นายนะคะ แล้วก็ใส่นามสกุลด้วย แล้วก็มารดานะคะ ก็นางเนาะ ใส่ไปแล้ว แม้ว่าท่านจะเสียชีวิตไปก็ใส่ไปนะคะ บ้านเลขที่ก็ของรถเนี่ยค่ะ ที่อยู่เนาะ ตามบัตรประจำตัวประชาชนเลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ส่วนตรงนี้เป็นผู้มีอำนาจจัดการก็ว่างไว้ เราไปเขียนที่กรมที่ดิน หรือว่าใครรู้อยู่แล้วใครไปบ่อยนะคะ ได้ถ่ายคลิป เอ้ย ถ่ายรูปไว้เนี่ยก็สามารถนำมาเขียนได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นหนังสือเนาะ เราก็สามารถอ่าน อ่านให้เข้าใจนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เจ้าของโฉนดเจ้าของที่ดินเซ็นลายตรงนี้จะเป็นลายเซ็นนะคะ ถ้าใครไม่มีลายเซ็นก็เขียนเขียนชื่อไปเลยไม่ต้องมีนายนางสาวอะไรไม่เอาคำนำนำหน้านามไม่ใส่คำนำหน้านามไม่ใส่ช่องแรกเนี่ยนะคะ เป็นลายเซ็นนะคะ ใครมีลายเซ็นก็ใส่ลายเซ็น ใครไม่มีก็เขียนชื่อ นามสกุลนะคะ แล้วด้านล่างให้ใส่นายนางนางสาวอะไรลงไปตรงนี้นะคะ เป็นของ อ่าเจ้าของโฉนดเจ้าของที่ดินผู้ที่จะมอบอำนาจให้กับเรานะคะ พยานค่ะแนะนำให้ใส่ไปเลยสองคนนะคะ หาไปเลย เพราะถ้าเราว่างสมมุติว่ามีพยานทางบ้านไปหนึ่งคน อีกคนนึงไม่มีเนาะว่างไว้ เขาจะเก็บคุณยี่สิบบาทนะคะ เขาจะเป็นพยานให้คุณแล้วเขาจะคิดยี่สิบบาทนะคะ ใครไม่วอรี่ก็ อ่าไม่ไม่ไม่เป็นไรนะคะ รถก็โดนไปแล้ว <laughs> อ่าส่วนด้านหลังก็อ่านให้เข้าใจนะคะ รายละเอียดตรงนี้เนาะ อ่าก็แค่นี้อะค่ะ เราก็สิ่งที่จะเตรียมไปนะคะ ก็มีบัตรประจำตัวประชาชน และก็สำเนาทะเบียนบ้านของผู้มอบอำนาจก็คือเจ้าของโฉนด อ่า เจ้าของที่ดินนะคะ ที่มีชื่อในโฉนด นั้นนะคะ และก็สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนนะคะ ของผู้ที่ อ่า รับมอบนะคะ ถูกรับมอบก็คือในที่นี้ก็จะเป็นรถเนาะ ก็จะมี อ่า พ่อเนาะ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนของพ่อนะคะ อ่า สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนของรถอย่างนี้นะคะ สำหรับคนอื่นก็เช่นกันนะคะ ก็จะเป็นสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนของ อ่า เจ้าของที่เนาะ แล้วก็ผู้มอบอำนาจนะคะ อ่า เตรียมไปสักสองชุดนะคะ เผื่อไว้เนาะ แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องนะคะ ให้เรียบร้อยทั้ง อ่า บัตรประชาชนและก็สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ สำหรับโฉนดที่ดินนะคะ ก็จะเอาตัวจริงหรือจะถ่ายเอกสารหน้าหลังนะคะ ไปก็ได้ แล้วก็เตรียมเงินไปด้วยนะคะ <laughs> เงินในที่นี้นะคะ ก็จะจ่ายค่า อ่า ที่เราประเมินที่ดินเนาะ แล้วก็ อ่า เขาก็จะมีใบให้นะคะ นี่นะคะ อ่า เงินที่เตรียมไปเนาะ ก็เตรียมไปสักหนึ่งร้อยบาท แต่เราจ่ายไม่ถึงหรอก ก็จะมีค่าคำขอห้าบาท ค่ามอบอำนาจยี่สิบนะคะ ค่ารับรองเอกสารที่คัดอีกสิบบาท รวมเป็นสามสิบห้าบาท อันนี้คือเราจะจ่ายในหนึ่งโฉนดนะคะ จะจ่ายอยู่สามสิบห้าบาท ใครนะคะ เซ็นพยานมาไม่ครบเหมือนที่รถเจอนะ <laughs> ก็จะเจอค่าพยานไปยี่สิบบาท ครั้งนี้รถก็เลยจ่ายไปห้าสิบห้าบาท จริงๆมันแค่สามสิบห้าบาทนะคะ ค่าประเมินที่ดินนะคะ อ่ารถจ่ายค่าพยานด้วยนะ ก็เลยเจอไปห้าสิบห้าบาท ใครมีคำถามไม่เข้าใจถามมาได้นะคะ ใต้คลิปเนาะ แล้วก็ถ้าตอบได้ก็ตอบ <laughs> ถ้าตอบไม่ได้ก็จะบอกว่าไม่แน่ใจนะคะ ต้องติดต่อกรมที่ดินอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ อ่า เป็นความรู้ที่รถนำมาแบ่งปันนะคะ จากประสบการณ์ตัวเองเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนที่เข้ามาฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามและใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Rose Thiyada ก็ช่วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้รถนะคะ สร้างสรรค์คลิปวิดีโอดีๆ แชร์ประสบการณ์ดีๆมีประโยชน์นะคะ ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ